เอาละครับสวัสดีครับมงคนดูที่น่ารักของผมทุกท่านเพราะอย่างผมแม็กคนเดิมคนดีคนนี้นั่นเองอีกแล้วนะจ๊ะดีวันนี้เราจะมาพูดถึงหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sudio กัน เป็นหูฟังที่มาพร้อมกับเสียงเบสแน่นมากๆรองรับการชาร์จแบบไร้สาย มาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบจัดเต็มมี ANC มาให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบ Dirac ด้วย ซึ่งหายากมากๆ แน่นอนวันนี้เราอยู่กับเจ้ารุ่นนี้เลยครับ Sudio E2 นั่นเอง ก่อนหน้านี้เคยรีวิวรุ่นที่เป็น Sudio t2 ไป รุ่นนั้นเสียงใส เสียงเคลียร์มาก ๆ ทุกวันนี้ผมยังใช้อยู่ใช้ดีมาก ๆ วันนี้ Sudio ส่งรุ่นใหม่ล่าสุดมาครับ ตอนที่เพื่อนซื้อเนี่ยเพื่อนๆจะได้แท่นชาร์จไร้สายด้วย เขาแถมให้เลยฟรีๆ คุ้มมากๆ ส่วนราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,490 บาท กับการรับประกันยาวนานถึง 3 ปี ดูคลิปนี้จบ ผมมีโค้ดส่วนลด 15% เหลือเพียงแค่ 3,817 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวไงจะทิ้งโค้ดส่วนลดไว้ให้ที่ด้านล่างกันแล้วกัน ได้ลองใช้แล้วบอกเลยว่าเบสดีมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless แบบ earbud สิ่งที่น่าสนใจของเขาเลยนะครับ เขาจะมาพร้อมกับระบบ Hybrid ANC เทคโนโลยี หรือว่าการตัดเสียงรบกวนภายนอกนั่นเอง Adaptive Noise Cancelling สเปครุ่นนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวฉูดฉาดน้ำหนักเบา เป็นหูฟังที่เหมาะกับคนที่ชอบออกกำลังกาย สเปคต่างๆ ที่คุณจะได้กับในราคา 4,000 หรือว่า 3,000 กว่าบาทนิดๆ คุณจะได้หูฟังที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบ Dirac สามารถกันน้ำได้ IPX4 เพื่อนๆสามารถใส่ออกกำลังกายได้เลย แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้นะครับรองรับการใช้งานได้ยาวนานถึง 5.5 ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆใช้งานแบบต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ 30 ชั่วโมงกับการใช้งานชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตัวนี้มี Hybrid Noise Cancelling มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Dual Microphone Vivid Voice เรื่องของสเปคก็เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ แพ็กเกจกล่องโดยรวมก็จะมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวนะครับ ออกแบบมาได้ฉูดฉาดพอสมควร แกะกล่องออกมาเราก็จะเห็นเคสแล้วก็หูฟังหน้าตาดูดีเลยทีเดียว อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีมาให้ด้านในก็จะมีตัว ear tip มีมาให้เลือกด้วยกันหลายไซส์ก็เลือกเปลี่ยนกัน มีสายชาร์จมาให้ด้วยครับรุ่นนี้นะครับ นอกจากที่จะชาร์จแบบไร้สาย สามารถชาร์จแบบ USB-C ได้ มีสายชาร์จแบบ USB-C สายเล็กๆ มาให้ 1 อัน แล้วก็ด้านในมีผ้าเช็ดมาให้ 1 ผืน ตรงผ้าเช็ดของเขาพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เพื่อนๆซื้อเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้เข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่จะได้การรับประกัน 3 ปี สมุดคู่มือที่เขาให้มาก็มีบอกการใช้งานต่างๆ มาแบบครบครันเลยนะครับ ตั้งแต่การเชื่อมต่อ การเปิด Dirac นะครับ ว่าเปิดยังไงนะฮะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ วิธีการเปิด ANC เปิดยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้เลย หรือว่าการรับสายวางสายเขาก็จะมีบอกอยู่ในสมุด สิ่งแรกเลยที่ผมชอบสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นนี้นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเบาเพียงแค่ 50 กรัมเท่านั้น อันนี้คือน้ำหนักที่รวมหูฟังไปแล้ว แล้วก็ตัวหูฟังจะมีน้ำหนักข้างละ 5 กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นหูฟัง wireless ที่มีน้ำหนักเบาพอสมควร เอาไปใส่ออกกำลังกาย เอาไปใส่ทำงาน ขนาดเคสค่อนข้างกระทัดรัดทำออกมาได้ดี ผิวสัมผัสคุณภาพต่างๆ วัสดุต่างๆ ที่ให้มาในรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนเยอะเลยเวลาที่ผมจับใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบตรงที่มันไม่ติดรอยนิ้วมือ มันดูไม่สกปรกผมไม่รู้นะว่าสีอื่นเป็นหรือเปล่า ด้านล่างตรงนี้มีคำว่า Sudio แล้วก็มีตำแหน่งของไฟแจ้งเตือนเวลาที่เราชาร์จแบตหรือว่าเราเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อ มีตำแหน่งของปุ่มที่เอาไว้ใช้งานในการ pair นะครับหรือว่าการ reset ในการเชื่อมต่อ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C มาให้ ด้านล่างตรงนี้ออกแบบมาได้ดี เราใช้งานเนี่ยเราสามารถวางไว้ได้เลย รุ่นนี้การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็ถือว่าให้มาดีนะครับ มาพร้อมกับบลูทูธที่เป็น 5.2 รับการใช้งานทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เวลาที่เพื่อนๆใช้งานเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าที่ตัวบลูทูธของเพื่อนๆได้เลย ตอนที่เพื่อนๆเปิดขึ้นมา แล้วก็เพื่อนๆทำการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อก็ถือว่ามีความรวดเร็วว่องไวพอสมควรเลยเดี๋ยวผมจะลองปิดแล้วก็ลองเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งอันนี้คือปิดแล้วนะครับ เห็นไหมมันก็จะหยุดการเชื่อมต่อ เวลาที่จะใช้งานก็กดอีกครั้งหนึ่ง เวลาไม่ใช้มันก็จะปิด เวลาจะเปิดใช้ปุ๊บเราก็ทำการ กดเชื่อมต่อไปได้เลยแบบนี้เลยนะทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยก็ถือว่ารวดเร็วว่องไวการใช้งานต่างๆในรุ่นนี้ทั้งหมดเขาก็จะเป็นการทัชทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเข้ามาดูในสมุดคู่มือก็ได้ แต่ว่าผมจะมาอธิบายสั้นๆง่ายๆ ในส่วนของการตั้งค่าการใช้งาน Dirac แล้วก็ ANC การตั้งค่าง่ายๆเลยครับ หรือว่าการกดปุ่มการใช้งานง่ายๆเลยครับ ถ้าเราจะเปิดการใช้งาน Dirac ให้เราทำการทัชค้างไว้ 2 วิตรงทางด้านซ้ายของตัวหูฟัง ก็ทำการเปิดแล้วก็ปิดการใช้งานตัว Dirac นั่นเอง หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะเปิดปิดใช้งาน ANC นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทัชค้างไว้ 2 วิเพื่อที่จะทำการปิดการใช้งาน ANC หรือว่าเปิดการใช้งาน ANC ได้เลย นี่คือการปิดเปิดการใช้งานในส่วนของโหมด Dirac แล้วก็ในส่วนของการใช้งาน ANC นะครับ ซึ่งถือว่ารวดเร็วว่องไวแล้วก็ง่ายมากๆ ปุ่มการใช้งานที่เขามีมาให้เนี่ยจะเป็นการทัชทั้งหมดเลยนะครับ การทัชที่เขามีมาให้เนี่ยตอบสนองมือของเราได้ดี เพื่อนๆสามารถที่จะกดวางสายรับสายหรือว่ากดเพลงถัดไปกดหยุดเพลงผ่านตัวปุ่มการใช้งานแบบทัชของเขาที่เขามีมาให้อยู่บริเวณหูฟังได้เลย นอกจากนั้นเจ้ารุ่นนี้เขายังมีแอปพลิเคชันให้เราได้เลือกปรับการใช้งานด้วยสำหรับใครที่ใช้มือถือไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android เนี่ยนะครับ ในรุ่นนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Sudio Personal Sound ได้เลยนะครับ มีให้ดาวน์โหลดทั้ง Play Store แล้วก็ App Store พอเราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ด้านในเขาก็จะมีให้เราได้ เลือกการใช้งานมีในส่วนของ Control Panel ให้เราเลือกเปิดปิด ANC สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ผ่านตัวแอปพลิเคชันที่เขามีมาให้ได้เลย ใครอยากจะเปิด Spatial Audio by Dirac ก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลย นอกจากนี้นะครับในรุ่นนี้เขาก็ยังมีในส่วนของการปรับโทนเสียงมาให้เราด้วย เราสามารถที่จะเข้ามาปรับโทนเสียงต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆฟังเพลงป๊อปเพื่อนๆก็สามารถมาปรับโทนเสียงให้เข้ากับเพลงป๊อปสามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆฟังพอดแคสต์ฟังการอ่านข่าวไว้นะครับ หรือว่าใครที่ฟังเพลงที่เน้นเสียงเบสเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาปรับในส่วนของ EQ หรือว่า Equalizer ได้เลย เขาก็จะมีให้เราได้เลือกปรับ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้ามา custom เองได้ หรือว่าจะให้ระบบเขาปรับมาให้ก็สามารถที่จะทำได้เลย การอัปเดตนะครับในรุ่นนี้ก็มีให้เราอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ พอมีซอฟต์แวร์ใหม่ๆมาเพื่อนๆเชื่อมต่อแอปเขาจะทำการอัปเดตให้เราอัตโนมัติเลยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวแท่นชาร์จที่เขามีมาให้ในรุ่นนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเขาจะแถมมาให้เลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อแท่นชาร์จอันนึงก็ตกราวๆประมาณ 500-600 ก็มีก็ถือว่าคุ้มมากๆ ตัวแท่นชาร์จที่ให้มาก็จะเป็นการชาร์จแบบ 9 วัตต์ นอกจากที่เพื่อนๆจะชาร์จผ่านแท่นชาร์จที่เป็น wireless charge smartphone ของใครที่มีตัวแชร์การชาร์จแบบไร้สายอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะเอาหูฟังรุ่นนี้ไปชาร์จเป็นแบบ wireless charge ได้เลย ตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองใช้งานเนี่ยนะครับจะเป็นหูฟังที่เหมาะกับคนที่เน้นเบสนำนะครับเวทีไม่ได้กว้างมาก ตอนที่เราใส่ใช้งานเนี่ย feeling การใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับตัดเสียงได้ดีพอสมควร ถือว่าทำออกมาได้ดีกับใน range ราคานี้ การ delay เท่าที่ผมลองทดสอบรุ่นนี้มีการ delay อยู่นิดนึง ตอนที่เราดู YouTube หรือว่าเล่นเกมอาจจะเป็นหูฟังที่ไม่ได้เหมาะกับสายเกม มันจะเป็นหูฟังที่เหมาะกับคนที่เน้นฟังเพลงแนว EDM อ่ะเพลงแดนซ์ที่เน้นเบสแบบตึบๆอ่ะรุ่นเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็การใส่ใช้งานนะฮะเห็นไหมทุกคนไม่หลุดออกจากหูง่ายๆแน่นอน ถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดี เทคโนโลยีต่างๆ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม เอาไปดูหนังฟังเพลง ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มี Dirac มาให้ด้วย แล้วก็มีพวกเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงทำให้โทนเสียงต่างๆ มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่หลักๆ เลยก็คือรุ่นนี้โทนเสียงจะเป็นหูฟังที่เน้นไปทางด้านของเสียงเบส มีทั้งระบบ Hybrid Active Noise Cancelling มี Spatial Audio จาก Dirac รับการใช้งาน 1 ครั้งอยู่ที่ 5 ชั่วโมงด้วย แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 30 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่มีแบตค่อนข้างอึด ดีไซน์สวยกระทัดรัด น้ำหนักเบาสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญสามารถที่จะชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันกับการรีวิว เจ้าหูฟังรุ่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อได้แล้วยังไงพิกัดร้านค้าผมมีทิ้งไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอก็แล้วกันราคาจำหน่ายในรุ่นนี้ 4,490 บาทถ้าเพื่อนๆใช้โค้ดส่วนลดที่นำมาให้ก็จะเหลือเพียงแค่ 3,817 บาทเท่านั้นหรือว่าใครที่ดูรีวิวแล้วรู้สึกว่ายังไม่จุใจอยากจะอ่านรีวิวแบบเพิ่มเติมเดี๋ยวไงผมจะเขียนรีวิวมาให้แล้วก็สามารถเข้าไปอ่านได้เลยหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sudio กับในรุ่น Sudio E2 เบสหนักจริงๆดีไซน์สวยน้ำหนักดีว่าเป็นหูฟังอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวกับใน range ราคานี้อาจจะไม่ได้คุ้มค่าที่สุดด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้มาถือว่าค่อนข้างให้มาดีจัดหนักจัดเต็มไม่แพ้ใครแน่นอนยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากกันน้อยนะจ๊ะบ๊ายบายครับจุ๊บๆ